สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผม come come Channel นะครับผมอยู่กับเกม Blade and Soul นะครับ วันนี้ผมมี สาม กิจกรรมมาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบการแต่งตัวละครนะครับ สายแฟชั่นนั่นเองนะครับผม กิจกรรมที่หนึ่งนะครับคือกิจกรรม Step Up นะครับ ภารกิจนำทางผู้ฝึกยุทธหน้าใหม่พิชิตไอเทมเสริมแกร่งพร้อมลุยนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับ ท้าทายสุดมันหมู่บ้านโทเกบีนะครับผม และกิจกรรมสุดท้ายนะครับ คือกิจกรรมต้อนรับฮาโลวีนและไอเทมแบบขนหัวลุกนะครับ เริ่มด้วยกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยนะครับ กิจกรรม Step Up นะครับ ภารกิจนำทางผู้ฝึกยุทธหน้าใหม่พิชิตไอเทมเสริมแกร่งพร้อมลุยนะครับ โอ้แค่ชื่อกิจกรรมก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ เพื่อนๆต้องทำภารกิจตามขั้นไปเรื่อยนะครับ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สามนะครับ ส่วนชุดที่เราจะได้นะครับ จะอยู่ในภารกิจขั้นที่แปดและขั้นที่เก้านะครับ นี่ครับผม ส่วนตัวอย่างชุดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผม เราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยครับผม กิจกรรมท้าทายสุดมันหมู่บ้านโทเกบีนะครับ กิจกรรมนี้นะครับจะอยู่ในหอคอยมูชินนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลงได้แค่วันละหนึ่งครั้งนะครับ โดยมารับ quest ที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับผม เข้าท้าชิงไปเลยฟุบจากนั้นเพื่อนๆกดเข้ามาในดันเลยครับมอนก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับผม เพื่อนๆต้องกำจัด monster ที่ออกมาทั้งหมดในแต่ละรอบนะครับ เมื่อเสร็จสิ้น quest เพื่อนๆจะได้เหรียญหมู่บ้านโทเกบีเป็นรางวัลตอบแทนครับผม เรามาดูชุดแฟชั่นที่ได้จากกิจกรรมนี้กันครับ นี่นะครับชุดแฟร์ที่ได้จากกิจกรรมนี้นะครับ เผ่าจินนะครับ อู้น่ารักเลยนะเนี่ย กร เผ่าหลินนะครับ เผ่ายุนนะครับ เผ่าจินชาย เผ่ากรชาย แล้วก็เผ่าหลินชายนะครับ เราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยครับผม กิจกรรมต้อนรับฮาโลวีนแลกไอเทมฟรีแบบขนหัวลุกนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ เพื่อนๆ ต้องรวบรวมไอเทมเหรียญฮาโลวีนวิงวับนะครับ เพื่อนำมาแลกของรางวัลนะครับ ซึ่งเจ้าเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญฮาโลวีนวิงวับสามารถหาได้จากสองช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่งคือสำเร็จจาก quest ท้าทายรายวันขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สามนะครับ โดยขั้นที่หนึ่งนะครับจะได้หนึ่งเหรียญและขั้นที่สามนะครับจะได้สามเหรียญ ในส่วนตรงนี้เพื่อนๆจะได้เหรียญทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ ช่องทางที่สองนะครับ ได้รับจากการเปิดกล่องขนมฮาโลวีนนะครับ ซึ่งกล่องขนมฮาโลวีนนะครับ จะ drop จาก monster พื้นที่หุบเขาปริศนาและมิติลวงตาเงามังกรดำนะครับ เรามาดูชุดที่ได้จากกิจกรรมนี้กันนะครับ เข้ามาใน Dragon Express นะครับ นี่นะครับผมชุด Wedding Halloween แล้วก็หมวก Wedding Halloween นะครับ โอเค จินหญิงนะครับ กรหญิงนะครับ หลินหญิงนะครับผม แล้วก็ยุนผู้หญิงนะครับ โอ้ น่ารัก น่ารัก มาดูจินชายนะครับ โอ้ เท่นะครับผม กรชายนะครับ หลินชายนะครับผม วิธีการมาพื้นที่มิติลวงตาเงามังกรดำนะครับ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่บุปผาน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เมืองเลือกเมืองไส้เว่ยนะครับ จากนั้นให้ทำการวาร์ปมาที่หอสลางลมนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เมื่อเพื่อนๆวาร์ปเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งลงมานะครับ ประตูวาร์ปจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกด F เพื่อวาร์ปเข้าไปข้างในเลยครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ สาม กิจกรรมใหม่ที่ได้ชุดแฟร์แบบฟรีๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ